วงซอ จังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่นับว่าเป็นแหล่งศิลปะวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่อดีตและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะการละเล่นเพลงร้องพื้นบ้านที่เรียกว่า ซอ ซึ่งจัดเป็นบทเพลงชนิดหนึ่งใช้ขับซอโต้ตอบกัน ให้ทั้งความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ให้ความรู้ ความคิดทั้งในด้านปรัชญาและคติสอนใจ การขับซอนิยมจัดแสดงในงานฉลอง หรืองานปอยต่างๆ ในการขับซอจะมีช่างซอสองคน เป็นชายหนึ่งคน และเป็นหญิงหนึ่งคน ศิลปินต้องมีปฏิภาณร้องโต้ตอบกันที่เรียกว่า คู่ท่อ ซึ่งมีหลายทำนองและมีวงดนตรีบรรเลงประกอบ
จะบวชลูกบวชหลานนะแปลงใจมาด้วยกันไปกำก่อนนะ วันนี้มันซ้ำเป็นวันงามโอ้กับ
ประวัติซอเมืองแพร่ เดิมทีช่างฟ้อนไม่ได้รวมกันเป็นวง ถ้าบ้านใดจะมีงานปอยหรืองานฉลอง เพื่อให้ความเพลิดเพลิน สนุกสนานแก่แขกที่มาในงาน เจ้าของบ้านจะจัดจ้างช่างซอที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเพื่อให้มาขับซอท้องให้แขกฟัง ในบางครั้งเจ้าของงานจะหาวงปี่จุมประกอบซอในงานของตนอีกด้วย ในเทศกาลที่มีงานซอมากที่สุดจะอยู่ในเดือน 6 เดือน 8 เดือน 10 เหนือ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีงานปอยบวชพระและขึ้นบ้านใหม่ ตลอดจนงานฉลองต่างๆพร้อมๆกัน จึงต้องมีการจองตัวช่างซอไว้ล่วงหน้า มีการมัดจำเงินไว้ก่อนก็มี และมักจะมีการประกวดวงซอ
ปตัวปอใจไอ้ยังมาจ้างอูเลี้ยงนกเขาตูกูบนกเขาขัน
วงซอมีปี่จุมเป็นดนตรีประกอบจำนวนของปี่ที่ใช้บรรเลงเรียกตามจำนวนคือ ปี่จุม3 ปี่จุม4 ปี่จุม5 ต่อมาการใช้เครื่องดนตรีมีเพิ่มมากขึ้นโดยได้รับอิทธิพลจากซอน่านด้วยการนำเอาซึงที่เรียกในภาษาถิ่นว่าปินมาร่วมบรรเลง วงซอบางวงได้ประยุกต์การเล่นซอโดยการนำเอาเครื่องดนตรีสากลมาร่วมบรรเลง วงซอประเภทนี้เรียกว่าซอสตริง
หน้าที่การทำมาอาชีพมันลำบากเหลือเกินนะบาเดี๋ยวก็หาเบียหา
เนื้อหาการขับซอของซอแพร่นั้นมีเนื้อหาและทำนองในลักษณะเดียวกันแบ่งออกเป็นประเภทได้ดังนี้ 1. บทซอที่ใช้ประกอบพิธีกรรมการทำบุญฉลอง 2. บทซอที่ร้องโต้ตอบเนื้อหาคล้ายเพลงปฏิพากย์ทั่วไป 3. ซอเป็นเรื่องเป็นราวจากนิทาน นิยาย หรือจากวรรณกรรมลายลักษณ์อักษร 4. บทซอที่นำมาขับเล่นหรือร้องเล่นๆบางครั้งก็นำไปแอ่วสาวเนื้อหาสนุกสนานและจำง่ายบางบทสามารถร้องได้ไม่รู้จบ วนไปวนมาเรียกว่าซอก้อหรือซอวองทำนองซอในการขับซอมีดังนี้ 1. ทำนองตั้งดาดหรือตั้งเชียงใหม่เป็นทำนองบทแรกเป็นบทไหว้ครูหรือเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ช่างซอได้มาซอเนื่องในงานนั้น 2. ทำนองจะปู้ 3. ซอเลื้องหรือ ซอเรื่อง 4. ทำนองละไม้เชียงแสนเป็นทำนองที่ชาวเชียงแสนโบราณประยุกต์มาจากการขับโครงหรือ
เป้า
กะโลงของล้านนามีทำนองอ่อนหวานไพเราะซอทำนองนี้เป็นสัญญาณในการเปลี่ยนทำนอง 5. ทำนองซอเงี้ยวเป็นทำนองที่ได้มาจากการขับซอของชาวไทยใหญ่หรือเงี้ยวซึ่งนิยมร้องร่วมกับการเล่นกลองเมืองเซิงหรือมองลาว 6. ทำนองซอพม่า 7. ทำนองซอพระลอซอทำนองนี้มีลีลาเสียงต่ำสูงอ่อนช้อยบางจังหวะจะเอื้อนเสียงแล้วหยุดโบราณจะนิยมซอทำนองนี้ในการยอพระเกียรติพรรณนาถึงความงามพรรณนาถึงการชมธรรมชาติ 8. ทำนองจ๊อยเป็นการซอแบบเล่นกลอนสดโดยใช้ปฏิภาณและไหวพริบ 9. ทำนองอื้อพัฒนาการมาจากทำนองอื้อลูกหรือกล่อมเด็กใช้ซอเกี่ยวกับคำสอนหรือใช้เล่าเรื่องนิยายและนิทาน
มาแก้วเจ้ามาก็มาเกี้ยงอันดีกะมีนอปี้ถาวรหอตาวันตอนนี้อย่าปาเรียบร้อย
ขั้นตอนการดำเนินซอเริ่มด้วยช่างปี่จะนำด้วยทำนองตั้งดาดแล้วช่างซอจะซอตามไปตามทำนองซึ่งช่างปี่ทราบว่าตั้งดาดกี่ท่อนแล้วช่างปี่จะเปลี่ยนเป็นทำนองจะปุช่างซอจะใช้ทำนองตามไปจนจบหรือแต่ละเรื่องไปจนสิ้นกระบวนการ
พี่น้องเปิ้นช่วยกันขาน แปลงใจบ้าน เก็บดอกไม้อันนั้นดอใส่ขันช่วยกันดังอันนี้ดอนั่นเราเฮาอยากจากกับพี่น้องเป็นเจ้าเพื่อจะได้เกิดกินดา ตัน